สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาเจอบอนสีเขาเรียกว่าบอนสีตัวเทพเลยนะ
อื้อฮือว่ายงาม
ที่แบบติดอันดับแบบว่าตัว top เลยนะ
อืม
แต่เป็นตัว top ที่วางอยู่ริมถนน
อืม
ซึ่งมันไม่ได้หาได้ง่ายๆนะ
อืม
ไม่ได้เห็นง่ายๆนะ
คือเจ้าของไม่ได้กลัวอะไรเลย
เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเราได้เห็นบอนสีตัวเทพๆแบบตัวเป็นๆแบบต้นเป็นๆเลยนะ
อืม อืม
ที่ไม่ใช่รูปภาพ เทพขนาดไหนดูเลย
อืม
เกาะเกร็ด
เกาะเกร็ดครับ
เกาะเกร็ดแล้วไม่ใช่เกาะเกร็ดที่ต้องไปลุ้นด้วยนะ
อืม
มันคือเกาะเกร็ดที่
เขาออกลายให้ท่านเห็นตั้งแต่ยังเล็กอะ
ด่างแล้วจ้า ใช่
สวย
คือด่างแล้ว แล้วไซส์นี้นะไซส์นี้คือ1 2 3 4 4ใบ1หลอด
อืม
4ใบ1หลอดเมืองเกาะเกร็ดนะคะ
อืม
อยู่ที่ 32,000 บาท
โอ้โฮ
โอ้โห เทพไม่เทพล่ะ
แต่นี่พี่เขาบอกมีคนมาฝากขาย
ใช่ใช่ใช่ อันนี้เกาะเกร็ดแล้วใช่ไหม
อือฮึ
มานี่เลย
ดูดิ
องค์หญิงทอฝัน
นี่
อันนี้อาจจะยังมองไม่เห็น อาจจะมองไม่เห็นฟอร์ม
ลายเขายังไม่โผล่ ขอดูราคาตอนลายไม่โผล่
3,500
เออ
เฮ้ย
อันนี้โอเคนะจับต้องได้นะ
อันนี้คือดีนะ
แต่เรายังไม่เคยเห็นมันไงว่า
โอ้ยองค์หญิงทอฝันก็สวย
สวยใช่ไหม
สวยคือในเนี้ยทั้งกระบะเนี่ยเขาบอกว่าเทพทั้งนั้น
อืมตัวต่อไป
นี่เลยเศรษฐีพันล้าน เศรษฐีพันล้านนะ
อืมตัว
7,000เว้ยเฮ้ย
นี้เนาะ
นี่ตัวนี้
ขอป้ายดูหน่อย
7,000
ไหนเออ
7,000แต่ว่าก็อาจจะต้องไปลุ้นพวกด่างพวกป้ายหน่อยนะ
อืม
ก็เป็นฟอร์ม1 2 3 4 4ใบ 4ใบ
อืม
7,000
อา
โอ้แล้วมาถึงตัวนี้มัคควานรังสรรค์จ้ะ อันนี้เนี่ยเราแทบจะเห็นความสวยงามเลยนะ
อืม
ไปป้ายสวยๆแดงๆแล้วนะ
ตัวบนนี้
นี่อย่างเงี้ย
นี่เนาะ
มัคควานรังสรรค์
อืม สีคมไหนราคา
2,800 2,800
อืม
ตัวนี้เราซื้อไปแล้วนะแต่เป็นไซส์เล็กเล็กกว่านี้
อืม
เล็กกว่านี้มาก
เหมือนเราใบจะกลมหน่อยเนาะ
ไม่กลมไม่กลมเป็นแบบนี้แหละเพราะเขายังไซส์เล็กไง
อืม มาด้วยกันหรือเปล่า
อ้าวอันนี้เจออ้าวเศรษฐีพันล้านกลาย
<chuckles> ปะโถ เออ
อันนี้คือเศรษฐีพันล้าน
อา
อันนี้เศรษฐีพันล้าน
อา
อันนี้เศรษฐีพันล้านกลาย
อา
กลายอยู่เท่าไหร่
อาดู
15,000จ้ะ
พอกลายปุ๊บนี่
พอกลายปุ๊บ
ราคาเขาเปลี่ยน
15,000เลย
อือฮึ
ก็คือครึ่งหนึ่งอันนี้7,000
อือฮึ
อีเนี้ย15,000เพราะว่าอะไร
อา
ดูดิ ความด่างความป้ายคือเห็นได้ชัดแล้วอะ1 2 3 4 4ใบนะ
อือฮึ
4ใบ โอ้ นี่15,000มาดูตัวนี้อันนี้เป็นบอนกาบนะทุกคน
พรอะไร
พรสวง
ตอนแรกนึกว่าพรแสวง
ตกภาษาไทยอีก
นี่อะ
พรสวงนะทุกคนอ่ะดูลักษณะใบกาบบอนใบกาบสวยนะ
นี่นะตัวบนเนาะ
ใช่
เนี่ยๆ
นี่ตัวนี้เห็นไหมเดี๋ยวดูแข้งด้วยให้ดูแข้งเขา
อืม อืม
เขาเรียกมีแข้ง
อือฮึ
นะ พรสวงอยู่ที่ 5,500
5,500
5,500นี่นะ
อืม
ก็เป็นไซส์แบบว่าไซส์ตั้งแม่ได้เลยนะ
อา
มาถึงตัวนี้โอ้โหตัวนี้ สุดๆอะ
ที่ไหนนพเก้านะ
นพเก้า
อือฮึ
เนี่ย สุดทุกคน ขออนุญาตนี่
นี่เลย อา นี่เลยโอ้โฮ
สุด นพเก้าสวยมาก
ไอ้ตัวเขียวนี่สวยนะเขียว
เนี่ยสวย
อืมเขียวออกมาแบบโทนสองสีเลย
ใช่ แล้วเป็นไซส์1 2 3
มีเขียวเข้มเขียวอ่อน
3ใบ1หลอดนะแล้วเห็นความด่างความป้ายชัดเจนละ
อืม นี่
นี่
1
2
2 3ราคาเท่าไรนะเมื่อกี้
3 19,000 บาท
นี่ๆ19,000
โอ้ยนพเก้านพเก้านี่ตัวแบบว่า
ใช่ไหม
คือทุกตัวน่าซื้อหมดอะ ถ้ามีตังค์นะ
อืม
นี่อันนี้จ้าอันนี้จ้ามาถึงกระถางจิ๋วนี้นะคะ อันนี้เทพอักษราเทพอักษรานี่ดูใบนี้เริ่มมีความป้ายมาแล้วนะ
อือฮึ
เริ่มมีความด่างขาวด่างขาว
อืม
เห็นไหม เทพอักษรานี่ต้นน้อยๆแบบนี้นะ
นี่นะ
ใช่
อืมเออนี่ๆ
1 2 3 4 5
เอออีตัวน้อยเนี่ยน่ะเริ่มมีด่างขาวมาแล้ว
5ถึง 6ใบ
เดี๋ยวๆนะ
เนี่ย
อืม
เห็นไหมเห็นด่างขาวไหม
อา
5 ถึง 6ใบนะอยู่ที่ 13,500 บาท
อือฮึ
13,500 บาท สวยอะมีแต่ตัวเทพๆทั้งนั้นอะ ตัวนี้ชายชนจ้ะโอ้โหเป็นชายชนที่กัดสีแดงแป๊ดเลย
ไซซ์มินิเลย
มาเห็นชายชนร้านนี้แล้วชีช้ำกระหล่ำ
เพราะว่า
ชีช้ำกระหล่ำใจ
สี
ไม่ใช่เพราะชายชนผ่าหัวเรามันไม่ใช่ชายชนไง
<laughs> ใช่ไหม
มันกลายเป็นอะไรไม่รู้กลายเป็นหน้าวัวแดงสาวน้อยปะแป้ง
เออ
อะไรพวกนั้นไป
แต่พอของเขานี่อื้อฮือมันแป๊ดเลยนะ
โอ้โห แป๊บ
โอ้โฮดูดิ
เป็นชายชนได้สมศักดิ์ศรีมาก อันนี้ 8,500 กระถางนี้นะ
ไหนๆขอดูป้ายราคาอีกที อา
8,500
โอเค 8,500
กับสีป้ายแดงแจ่มๆขนาดนี้นะทุกคน
นี่นี่ อา
ป้ายแดงแบบว่าโอ้โหมองแต่ไกลก็รู้ว่าเป็นชายชนอะ
นี่ ชัดๆกันไปเลย
จัดไป 8,500
อื้อฮือ
มาถึงนี่เพชรเจ็ดสีจ้า
มีตัวหนึ่งเล็กๆข้างในเนี่ยเนี่ยเพชรสี
นี่เพชรเจ็ดสีอันนี้เพชรเจ็ดสีต้องไปลุ้นนิดนึงอ๋อมีความด่างตรงปลายๆนี่กระถางนี้ก่อนกระถางนี้ก่อน
เออ อ๋อนี่ๆ เออ ทางนี้
นี่ด่างตรงนี้นิดนึง
อา
เห็นไหม
ตัวนี้นี่ด่างนิดเดียวเท่าไรดูดิ
มีความด่างตรงนี้นิดนึง 6,000 จ้ะ
อืม6,000
6,000
เพราะว่าเขาด่างน้อย
ต้องไปลุ้นต้องไปลุ้น
อา มีตัวหนึ่งมินิสุดๆเลย
อีกต้นหนึ่งเจ็ดสีเหมือนกันเพชรเจ็ดสีเหมือนกันแต่อันนี้เห็นความด่างแล้วแหละ
นี่ อืม
13,500
โอเค
13,500 นี่แหละโอ้โห เอาเป็นว่า คือมันไม่ใช่ว่าจะมาหาเจอกันได้ง่ายๆนะ
อืม
บอนสีตัวเทพๆนะที่เราเคยพูดถึงที่เราเคยจัดอันดับ ก็เคยเห็นแต่รูปเนาะไม่ได้มาดูตัวจริงเลย
อืม แต่ถ้าใครเคยดูคลิปเรามีต้นนั้นอีต้นนี้70,000กว่าบาทอะ
อ๋อเพชรเจ็ดสี
ใหญ่ๆชันๆเลยอ่ะ
อันนั้นเอาไปลงช่องอะไรอะไปลงช่องซินฝูถ้าใครไปดูช่องซินฝูอันนั้นเราเห็นฟอร์มใหญ่มาแล้ว
มี ช่องใหญ่ ยังไม่ได้ลงช่องแอดน้อยเนาะใหญ่มาก 70,000 กว่า
ใช่แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นนพเก้านะเกาะเกร็ดองค์หญิงทอฝันเศรษฐีพันล้านอย่างเงี้ย
เออ
คือแบบเพิ่งมาเห็นไง
อืม
ต่อให้เป็นต้นลูกก็เถอะ
อืม
แต่มันก็แบบเรารู้แล้วไงว่าโตไปฟอร์มเขาจะสวยขนาดไหนอ่ะ
อืม
เราก็แบบเราก็ยังทึ่งนะแล้วก็ดูราคานะสำหรับใครที่รักที่ชอบจริงๆเนี่ยก็ถือว่าราคาจับต้องได้นะ
อืม
แต่ว่าสำหรับใครที่แบบว่า เบี้ยน้อยหอยน้อยอย่างเราโอ้ยภาษาเปลี่ยนเลยเบี้ยน้อยหอยน้อย
อืม อืม
<laughs> สำหรับใครที่เป็นมือใหม่แล้วก็เบี้ยน้อยหอยน้อยอย่างเราเนาะก็ศึกษาก่อนลงทุนเนาะ
แม้กระทั่งแอดน้อยยังเล่นราคาหลักร้อยเลย
ใช่หลักร้อยหาซื้อหลักร้อย
เพราะเราซื้อสะส
ใช่
มของถูกเอาไว้
คือสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่
เลี้ยงๆไปแล้วก็นี่แหละ สอน FC ปลูกไปในการดูแลเพื่อให้เรามีของติดบ้าน
โอ้โห มีอีกต้นนึง
อะไร
อันนี้ใหญ่หน่อย
อะไร
นี่ โอ้ยอันนี้ชมพูทวีป
อือฮึ
เนี่ยฟอร์มใหญ่หน่อย1 2 3 4 5 5ใบ5ใบกับหลอด
อืม เออดูดิ
โอ้ยชมพูทวีปไม่มีราคาแต่ได้ยินพ่อค้าบอก20,000 กว่าบาท
ใช่ไหม
ใช่
นี่มีความเป็นชมพูอยู่
ใช่สวยมากเนี่ยชมพูทวีป คือบอนพวกนี้เป็นบอนเก่าหายากทั้งนั้นอะเป็นตัวเทพๆทั้งนั้นเลย
ได้มาจากชมพูทวีปหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเขา
ทางทิเบตอ่ะ
นี่ไม่เขาจากการตั้งชื่อ
อ๋อเหรอ
ตามลักษณะนี้ไง
นึกว่าอยู่ทิเบต
อ่ะโอเค สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มาอัปเดต
ยังเหลืออีก1 นาที
ทำไมอ่ะ
ก็เมื่อกี้เราก็มานี่แหละอุดหนุนเขานี่แหละเอาจริงๆแล้วเราก็ คุ้นๆกันนะกับ เจ้าของเพ
อย่าไปตีตนอย่าไปตีตนเสมอท่าน <laughs>
ราะเรามาอุดหนุนเขาเขาก็เลยให้อนุญาตเรามารีวิวด้วย ก็ต้องขอบคุณเจ้าของร้านเขาด้วย
อันนี้ก็คือเป็นเพื่อนๆเอามาฝากขายเขาเอามาฝากเขาขาย
อันนี้เพื่อนเขามาฝากไว้
ราคาต่อรองได้ไหมอันนี้เราไม่แน่ใจแต่ทุกอย่างมันต้องต่อรองได้นะทุกคน
อืม อืม เฮ้ยไอ้น้อย
แต่ว่ามันสวย
ขอบอลกระดาษซะหน่อยดิ
อ๋อบอนกระดาษนี่
เออราคามีสวยด้วยเนี่ย
17,000ค่ะ
ผมเดาว่าคนมาฝากแกว่ะ
17,000อันนี้ไม่แน่ใจ
โอ้ 17,000ดูแน่เนี่ยเนาะนี่ก็คือเป็นเสน่ห์ของบอลกระดาษ
ใช่
แม่สีเขานี่สวยมันเหมือนลายทหาร นะมีเขียวเข้ม เขียวอ่อนแล้วก็มาขาวเลย
ถ้าปกติถ้าเป็นลายพวกนี้เขาเรียกลายเทพ
นะ
โอ้โหใบใหม่ยิ่งสวยดูสิ
นี่โอ้โห
นี่ใบใหม่ยิ่งสวย
อืม
อย่าไปจับเขาแรง
สวยตัวนี้ก็สวยนะ เนี่ยคือเสน่ห์มันนะ
ใช่
คือถ้าราคาลงหน่อยนะ
ไม่ตอนนี้ราคาลงแล้วนะบอนกระดาษอะ
เดี๋ยวจะจับเลย อืม
จริงๆแต่ว่า
เราจะรออีก
ไซส์เนี้ยกับราคาเนี้ยถือว่าโอเคนะเพราะว่าลายมันสวยมากแล้วลายทุกใบ
อืม อืม
ด่างจัดทุกใบนะแล้วฟอร์มสวยอันนี้คือฟอร์มตั้งแม่เลย
อืม อืม
เนาะก็ราคาประมาณ 17,000นะแต่ว่าถ้าเป็นต้นลูกต้นเล็กๆนะคะราคาก็เริ่มต้นกันอยู่ที่ประมาณ 1,300 1,500 ประมาณนั้น
อืม
ก็เริ่มจับต้องได้แล้วนะคะ
คืออันนี้ก็สำหรับ เซียนๆเขาเล่นกัน เพราะถ้าเขาจะซื้อเขาก็ซื้อในราคาได้10,000กว่าเนี่ย เพื่อเอาไปหวังที่เขา
ซื้อไปแล้ว
ออกลูกออกหลาน
เอาไปเลี้ยงดูแป๊บเดียวแล้วเขาสามารถมีออกลูกออกหลานได้ไง
ใช่ เพราะถ้าโตกว่านี้เขาก็ไปขายในราคาที่แพงขึ้นแต่ถ้าพวกเราเป็นมือใหม่ๆ
ใช่
อย่างเงี้ย หัดเล่นกันเนาะ มันก็จะมีไซส์แบบ 1,500 2,000
ไซส์เล็ก
ที่น้อยๆเนี่ย อย่างนี้มันก็จะปลอดภัยกับเราหน่อย
ประมาณ 1-2 ใบอะตัวเล็กๆประมาณเนี้ยประมาณคืบหนึ่งประมาณนิ้วหนึ่งประมาณนี้
ใช่ คือสำหรับแนวนักสะสมเหมือนเรา
ใช่
เพราะใช้เวลานานในการเลี้ยงดู แต่มันถูกเรา
ใช่
ถูกมือเรา
แนะนำว่า
อืม
ถ้าคุณต้องการจะซื้อไปเลี้ยงไปชมเพื่อความสวยงาม
อืม
ซื้อได้คุณจะไม่วอรี่เมื่อราคามันตกมันหล่น
อืม ใช่
แต่ถ้าคุณต้องการซื้อไปเพื่อการค้าคุณก็ต้องศึกษาตลาดนิดนึง
ใช่
เนาะเพื่อความปลอดภัยทุกการลงทุนมีความเสี่ยง
บางคนเขาก็ซื้อไซส์ใหญ่เพื่อการค้าไงเขาไปปุ๊บเขาก็ต้องหาทางปล่อยให้ทัน
ใช่ อ่ะโอเค
อืม
สำหรับคลิปนี้นะคะ
ก็
ก็เต็มอิ่มเลยนะสำหรับเรา
พามาดูมาชมเพื่อการเลี้ยงดูสะสม
ใช่โอเค
หาของถูกๆเก็บไว้
โอเคนะคะและนี่ก็เป็นการอัปเดตราคาจากสดๆหน้าสวนค่ะ
ไป